สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผลตอบแทนอ่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าพูดถึงโควิด สิบเก้า เนี่ย เราได้ข่าวดีมาตลอดเริ่มซาแล้วหลายคนอยู่บ้านอยากตกแต่งที่นอนอยากปรับเปลี่ยนมุมห้องต่างๆ นานา วันนี้มีข่าวดีมาต่อเนื่องค่ะสำหรับขาช็อปนะคะ โดยทางด้านบริษัทยัสปาวแอนด์ซันจำกัด ขอเชิญร่วมสัมผัสประสบการณ์การนอนที่สบายมากกว่าเดิมค่ะ กับงาน Santas and Sealy Warehouse Sale มหกรรมเครื่องนอนและที่นอนขนมาลดราคาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยภายในงานนะคะมีผลิตภัณฑ์เพื่อการนอนมากมาย พบกับชุดเครื่องนอนจากแบรนด์ดัง ชั้นนำอาทิ ไม่ว่าจะเป็น Santas ชุดเครื่องนอนที่ทำจากฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความเย็นสบายจากธรรมชาติ Naturally Cool นะคะ ยังได้ผสานไมโครแบนซึ่งสามารถยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียได้ด้วยทำให้ผ้าปูที่นอนมีความสะอาด ป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
และ Santas มีหมอนกว่า ยี่สิบ แบบให้ไปลองที่มุม Santas Sleep Solution ได้นะคะ ไปทดสอบกันได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีที่นอน Sealy Posturepedic แบรนด์ดังระดับโลกเอกสิทธิ์จากสหรัฐอเมริกา โดดเด่นด้วยระบบเทคโนโลยีสปริง Posture Tech ค่ะ และระบบ Sense and Response รองรับน้ำหนักได้อย่างสมดุล ตามมาด้วยแบรนด์ Tempur มีที่นอน มีหมอน ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนำเข้าจากประเทศเดนมาร์ก ด้วยวัสดุ viscoelastic ค่ะ และยังมีสินค้าคุณภาพดีอื่นๆ มากมายสุดคุ้มนะคะ อย่างชุดเครื่องนอนและที่นอนจากแบรนด์ Stevens นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย พร้อมด้วยมาตรการ Shop Clean and Safe ให้คุณไปช็อปแบบสบายๆ เริ่มวันนี้เลยนะ สิบสอง มิถุนายน ยาวจนถึง สอง สิงหาคมค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา Santas and Sealy Warehouse Sale งานเดียวที่คุณกลับมามีชีวิตที่เต็มอิ่มและ active มากขึ้น ด้วยการนอนที่มีคุณภาพที่คลังสินค้าบริษัท ยัสปาวแอนด์ซัน จำกัด สุขุมวิท ซอยหกสิบหกทับหนึ่ง
ครับ
เริ่มวันนี้ สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โอ้น่าสนใจมากนะฮะไปนี่มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องนอนในเรื่องใหญ่นะคุณมิวลองนึกดูเราเนี่ยใช้เวลากับการนอนหลังเราเนี่ยที่อยู่บนเตียงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ละวันเนี่ยมันหลายชั่วโมงมากนะ
อืม
แต่บางคนละเลยไง
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใจว่าช่วงเวลาที่หลังเราอยู่กับที่นอนเนี่ย
ค่ะ
มันคือช่วงเวลาที่ควรมีคุณภาพอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับใครสนใจก็ไปได้อยู่ที่สุขุมวิทซอย หกสิบหกทับหนึ่ง
ค่ะ
สามารถไปได้พักครู่เดียวครับกลับมามาติดตามทุกทิศทั่ว